จ้า
เอาไว้ตีใส่ตะหึง
เอาเจ้าขึ้นย่างแล้วแท้
ไปเอาอัน
กุ้งเขาก็พอได้อยู่ดิ
เอาอัน
ที่เอา โอ้ กุ้งเต้นค่ะ
ดีเลยเว้ย
กุ้งเต้นจากสระเรา
พอมันเกี่ยวขึ้นให้อยู่จุกไปเอาบ่ฮู้ไว้ฟานเด้
เอาพ่อใหญ่แก้วไว้นำหาติอันนั้น
น้ำหาตัว
อ๋อ
เฮ็ดไว้จังได
นี่จ้ะ จากสระเรา
ว่า
เสด็จพ่อกำลังไปเอา โอเคเฮา
ไปบักตีไปใช้ไม่
เออ ให้เราออกไปก่อนแล้วเรากลับไป โอ้ กุ้งเต้น โด่งโด่งโด่ง พ่อกินกับตำบักหุ่งพอดี พ่อใหญ่แก้วไปนำหาเอา
สิอยู่ไสล่ะบัดนี้
ลอยไปไสบ่แล้ว ดูมั่วหาติ
มันผูกไว้ยังไง เสียคือผูกไว้อยู่ เอ้า อันนั้นคือผูกไว้อยู่ มันมีแนวผูกนั่นแหละนี่แม่
มีอันแดงๆ ผูกอยู่
รถเมื่อกี้ได้ 3 ตันอยู่จ้ะ 3 ตัน 8 แต่เฮาได้เงิน 3,400 ตันละ 900 จ้ะ รถคันที่สองเราจะไปแล้ว เอาไปกินข้าว บรรยากาศท้องไร่ท้องนาฮ้อน เที่ยง แม่บักม่วงเหลือหน่วยหนึ่งอยู่ตินี่อยู่นี่ ปาดกุ้ง <laughs> หลงหม่องไว้กุ้ง ว่าซั่นว่ากุ้งเสีย โอ้ย กุ้งเต้นเด้อจ้า สดๆ ที่เราได้มาเมื่อกี้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ กินกับส้มตำ ให้แม่ขั่วจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ
เออ แม่สิขั่วจักหน่อย
จ้ะ
ลงคลิปอยู่หั่น